สาวน้อย 180 ep 2 นะคะ ซออู ไปกินข้าวด้วยกันไหม เพื่อนคนแรกที่เข้ามาทักตอนที่ชีวิตในโรงเรียนกำลังจะมืดมน ตอนที่เห็นเซบยอนครั้งแรกเธอสวยมากเลยคิดว่าเข้าถึงยาก ทุกคนหลบไป เซบยอนได้บอลแล้ว ผมเธอสวยจังเลย ใช้เอเซนส์อะไรเหรอ เอ๊ะ ฉันไม่ได้สระผมมา2วันแล้วนะ จริงๆแล้วเธอเป็นคนง่ายๆเกินคาด นั่นทำให้เธอเข้ากับฉันได้ดีเลย แล้วก็ฮันยุนเพื่อนสมัยเด็กของฉันด้วย เราสนิทกันอย่างเป็นธรรมชาติ มันก็ดีมาจนถึงตอนนี้ ซออู เธอไม่ได้เป็นอะไรกับยุนจริงๆใช่ไหม ซออูตกใจค่ะ แน่น่ะสิ เขากับฉันแทบจะเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันเลย เธอเข้าใจใช่ไหม โล่งอกที่ผ่านมาฉันคิดหนักมาก ความจริงฉันชอบ ยุน ซออู ฉันอยากจะไปได้ดีกับยุน เธอจะช่วยฉันใช่ไหม วิ่งวิ่ง อ่ะ ช่วยสิ แน่นอนอยู่แล้ว หลังจากนั้นฉันก็ตั้งใจ เลี่ยงการเจอกันแบบ3คน ลอตตี้ซีนีมา โรงหนังนั่นเอง แคปตันฮีโร่ ยังไงฉันก็รู้ว่าเธอจะไป นึกว่าไปดูกันแค่2คน พันซออู ทำอะไรอยู่ไปกินข้าวกันเถอะ ซออู คิดอะไรอยู่ เปล่า แค่ เรามาเจอกันบ่อยๆแบบนี้เถอะ ตั้งแต่เมื่อไหร่นะที่เธอเริ่มหายไป ฉันเสียใจนะ เธอมีเรื่องอะไรหรือเปล่า แหม ยังไม่รู้ตัวอีกว่าทำไมเขาแบบ ไม่ค่อยอยู่กับเธอ คือ ฉันอยากจะไปได้ดีกับยุน เธอจะช่วยฉันใช่ไหม พันซออูของเรายุ่งกับงานพิเศษมาก ก็เลยอาจจะเหนื่อยหน่อย หืม ซออูเธอทำงานพิเศษเหรอ งานอะไร เปล่าแค่ ไม่มีทางบอกหรอกใช่ไหม คงเป็นหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ พอเธอไม่บอกฉันก็ยิ่งอยากรู้เลย คืออะไรเหรอ คือ อย่าบอกใครนะ แม้แต่หนูหรือนก อาจจะถูกจับไปโดยไม่รู้ตัว นี่นายกินอะไรผิดมาหรือไง ฮันยูนไม่สนุกนะ พอได้แล้ว เราคุยเรื่องอื่นกันเถอะว่าไง ดูสิ เปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว นี่ว่าแต่เธอยังไม่เห็นนี่ใช่ไหมรูปของเซบยอน ช่างภาพถ่ายให้ที่ริมถนน ช่างภาพถ่ายให้ที่ริมถนนน่ะ ว้าว จริงเหรอ นิวสตาร์ถ่ายมาโดยไม่ทันตั้งตัว โอ้ สวยอะไรแบบนี้ ยิ่งดูยิ่งเหมือนนางแบบนะเนี่ย เซบยอน เธอไม่คิดเอาดีทางนี้เหรอ ไม่หรอกความสูงของฉันจะเป็นนางแบบได้ไง ถ้าจะเป็นนางแบบอย่างน้อยต้องสูงประมาณซออูสิ อุ๊ฟ เยนี่เหรอ ทำไมล่ะ ซออูทั้งสูงสัดส่วนดี หรือว่างานพิเศษของซออู จะเป็นนางแบบเสื้อผ้า ไม่หรอกบอกว่าเป็นหน่วยข่าวกรองไง อย่าล้อเล่นสิ ถ้างั้นทำไมไม่บอกล่ะ รู้สึกเหมือนโดนเต็มๆ นางเอกเรา เออ พอดีเห็นคุณจากไกลๆ สัดส่วนของคุณดูดีมากเลยครับ Street Shot Photographer คิมบงกิว อ่านถูกไหมหรือเปล่านะ ผมทำงานนี้ครับ ช่วยเป็นแบบให้ผมถ่ายรูปสักครู่หนึ่งได้ไหม แค่ออกมาจ่ายตลาด ฉันเหรอ อ่อนปวกเปียก รูปที่ถ่ายโดยไม่ทันตั้งตัว แบรนด์ ไม่มี อายุ 18 ปี อาชีพ นักเรียน ส่วนสูง 184 เซนติเมตร น้ำหนัก 60 กิโลกรัม ว้าว ออกมาดูเหมือนไม่ใช่ฉันเลย จากการที่ถูกแนะนำใน community ของคนรักแฟชั่น นึกว่าเป็นไอดอลฝึกหัด นี่เป็นเด็กหนุ่มวัย 10 ปีที่หล่อที่สุดที่ฉันเคยเห็น หน้าตาแบบนี้ถ้าออกกำลังกายนะ นายเป็นศพแน่ เอา ส่วนสูงไปจนถึงหน้าตาหล่อสุดๆ ปรากฏตัวออกมาแล้ว อยากเห็นในชุดอื่นด้วย เพชรเม็ดงามเหมาะกับชุด oversize มาก ก็ได้เริ่มงานถ่ายแบบ เอ๊ะ ไม่มีใครดูออกเลยเหรอว่าฉันเป็นผู้หญิง งานนั้นนายเป็นนายแบบ เพื่อหาเงินมันก็ช่วยไม่ได้ ถ่ายมาโดยไม่ทันตั้งตัว ว้าว โคตรสวย สไตล์ฉันเลย เป็นนางแบบเหรอคะ ไปเป็นนักแสดงได้เลยนะ พอดูรูปนี้แล้ว ฉันไม่มีทางบอกว่าไปทำงานเป็นนายแบบหรอก ว่าแต่หน่วยข่าวกรองต้องปิดเป็นความลับกับครอบครัวด้วยนี่ นั่นสิ ฉันว่าอย่างน้อยน่าจะเป็นสายลับ อยู่ดีๆก็จริงจัง นี่สายลับมันก็เกินไปหน่อยนะ ฮันยูนี่ตลกจังเลย <laughs> นั่น เอาแล้วไง หึงแล้วสิ ซออู จะไม่บอกจริงๆหรอว่าเธอทำงานอะไร โทษที ไว้ฉันจะบอกคราวหน้า มันยัง คงพูดยากจริงๆสินะ เข้าใจแล้ว ต่อไปเธอค่อยบอกตอนที่เธออยากบอกก็ได้ ยิ้ม ได้สิ รอยยิ้มทำให้คนผ่อนคลายนั่น เหมือนกับฮันยุน ถ้าฉันเป็นผู้ชาย ฉันคงชอบเซบยอน คนไร้กากพวกนี้ อยู่ดีๆก็ปวดหัว คลิปนั่น หรือว่า อะไร หรือว่าจะจำได้ ไม่ได้เก็บมาจากที่ไหนหรอกใช่ไหม มันดูเก่ามากเลย เอาทักอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ฮ่าฮ่า ลุกขึ้น ซออูจะไปไหน ไปห้องน้ำแป๊บนึง เดี๋ยวมา โอเค หนังใกล้เริ่มแล้วนะ รีบมาล่ะ เอาตัวเองเป็นคนให้แท้ๆ กลับจำไม่ได้เองไง ว่าแล้วคงจำไม่ได้ นี่เขาคือคนที่ฉันพูดถึงเมื่อกี้ไง สุดยอด ว้าว ดูสัดส่วนเขาสิ นั่นชุดนักเรียนโรงเรียนยูอึนใช่ไหม เมื่อกี้ฉันเห็นเขาอยู่ในกลุ่ม เขาอยู่กับผู้ชายที่หล่อเหมือนเขา แล้วก็ผู้หญิงที่สวยมากๆ ชะงัก นางเอกของเราใส่รองเท้าแหวนนะคะเนี่ย ห้องน้ำหญิง ตกใจกันใหญ่เลย อะไรกัน หน้าห้องน้ำผู้หญิง เขามาทำอะไรตรงหน้าฉัน หรือว่าเป็นผู้หญิง ตอนนี้เริ่มชินแล้ว แต่ว่า หันกลับไปมองสองคนนั้น เวลาที่คนอื่นมอง ภาพแบบนี้ แล้วก็ภาพแบบนี้ ภาพนี้คงจะดูสวยงามเป็นธรรมชาติกว่าเยอะ ภาพที่สองนะ ที่นางเอกหมายถึงอะ เนี่ย ดูไหม สุดท้ายฉันก็ไม่สามารถเอาชนะสายตาคนอื่นได้ นี่ฉันคาดหวังอะไรโง่ๆไปได้ ติ้ง หืม พันซออู ประธานโทรมาบอกว่ามีงานด่วน ฉันไปก่อนนะ โทษที ทำไม พันซออูบอกว่าจะกลับก่อน ติ้งตอง แกรก อะไรกัน ไหนบอกว่าวันนี้มาไม่ได้ไง ก็เป็นแบบนั้นไปแล้วแหละ เหรอ งั้นก็ดีแล้ว เข้ามาสิ Fitting room มีชุดใหม่เข้ามาเลย ต้อง fitting กันเยอะ ใส่เรียงตามเบอร์แล้วออกมานะ ค่ะ ตึง ทำดีแล้วพันซออู ยังไงเราก็บอกว่าจะช่วยเซเบียนนี่ คิดซะว่าตั้งใจช่วยเธอสิ ใช่แล้ว ทำงานเถอะ นี่มันภาพอะไรกันคะทุกคน นี่มันภาพอะไรนางเอกจะถอดชุดแล้วเหรอ ทำไมหุ่นดีอย่างนี้ โอ้ยตายแล้ว ติดตามตอนต่อไปค่ะ ดูคอมเมนต์กัน เหมือนผู้ชายมีเพศหญิงอะ แต่ชอบนะ ที่ไม่ค่อยเจอเรื่องที่นางเอกเหมือนชายขนาดนี้ ชอบ หัวดำไม่ใช่พระเอกค่ะ วางใจได้ เอ้า ไม่ใช่พระเอกเหรอ เจ็บจี๊ดๆนะ เจ็บเจ็บ หัวดำไม่ใช่พระ